สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องขอบสังเวียนมวยกรงนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ผมฝากกดติดตามให้ช่องขอบสังเวียนมวยกรงด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารมวยดีๆนะครับ เสือคิมยอมรับยังใจร้อนและยังมีหลวมอยู่ เสือคิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หรือเสือคิมสจโต้งปาจีน กล่าวถึงข้อบกพร่องของตนเอง ก่อนชกกับโอทิสแว็กฮอนในศึกวันลุมพินีนัดใหญ่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ สี่ไฟท์ที่ผ่านมาที่จบแบบไม่ครบยกสักไฟท์ก็เป็นเพราะสไตล์การชกของผมด้วยครับ ผมมักจะเน้นเอาชนะน็อกด้วยความหนัก แต่ว่าไฟท์ที่ผ่านมาที่ผมแพ้น็อกก็เหมือนว่ายังไม่ชินกับอาวุธแล้วโดนเต็มๆ เลยพลาดโดนน็อกไปครับ ผมยังไม่พอใจในเรื่องการป้องกันตัวผมสักเท่าไหร่ ผมเป็นมวยที่ใจร้อนและชอบเปิดหน้าต่อย ตอนนี้ผมก็พยายามเก็บอาวุธอยู่ครับ และป้องกันตัวให้ดีอยู่ครับ ส่วนทางด้านโอทิสแว็กฮอน ปัจจุบันซ้อมอยู่ที่ค่ายไทเกอร์มวยไทยที่ภูเก็ตครับ มาดูสถิติการชกในวันลุมพินีของทั้งคู่กันนะครับว่าสถิติใครจะดีกว่ากันครับ สี่ไฟต์หลังสุดของเสือคิม แพ้น็อกเอาท์ยกสองให้คิริลโฮมูทอฟ ชนะน็อกซามานอัสซูรี ชนะน็อกยกที่หนึ่ง แพ้ให้อเล็กเซบราริโก แพ้น็อกยกที่สาม ส่วนไฟต์ล่าสุดชนะเดนิสเดอมีคาปู ชนะน็อกเอาท์ยกที่สอง ส่วนทางด้านโอทิสแว็กฮอนนักชกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปี มาศึกวันลุมพินีครั้งที่สองพบกับเสือคิม ส่วนครั้งแรกของโอทิสแว็กฮอนชนะก้องไกลสอสมหมายไปได้นะครับ หลังจากเทียบสถิติกันแล้วนะครับ พี่ๆน้องๆคิดเห็นกันอย่างไร และคิดว่าโอทิสแว็กฮอนหรือเสือคิมจะเป็นฝ่ายเอาชนะกันไปได้ครับ ห้ามพลาดชมนะครับศึกวันลุมพินี แปดสิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ มีคู่มวยใหญ่ๆ เยอะแยะมากมายครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ